โอ้ยแจ็คพอตครับพี่น้อง อุ้ยท่านผู้ชม ปลา ปลาครับปลา ปลาเนื้ออ่อนครับเจอแล้วตัวหนึ่งครับ แจ่มเลยครับตรงนี้ จะได้หรือเปล่าครับวันนี้ อุ้ยสองตัวแล้วแจ่มวะแจ่มวะ แจ่มจริงๆเลยเธอ ผู้สาวขาขาว นั่งอยู่เถียงนาน้อย กินข้าวกับหยัง ดำนาเจ้าแล้วแล้วบ่ ทงนาพ่อแม่เจ้าหลาย ให้อ้ายไปซอยบ่ ซอยทำร้านหลายๆให้แม่เจ้าเลี้ยงเด้ มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ ไปเที่ยวโลตัสบ่ เดี๋ยวอ้ายสิไปรับน้องอยู่กลางทุ่งนา ไปนำกันสองคนเด้อล่ะฟอร์ดเก่าๆสี่ประตูที่ว่างหลายเด้อ เฝ้าไป รีบไปล่ะเดี๋ยวอ้ายสิพาไปเลาะต่อไปหาหม้องจู๋จี๋กัน หน้าตาจั่งอ้ายสิบ่สิไปหลอกผู้สาวเป็นบ่หล่อพ่อก็บ่รวยแต่ว่าควายติดแอร์ บ่ค่อยได้ครับมื้อนี้บ่ค่อยได้ ปกติจะได้หลายครับ พอได้ขายมื้อละ200-300ครับ มองใหม่หรือมองเก่านี่ ฮะ สิซื้อใหม่นะ พาดคือขาดหลายแท้ นั่นดิตัวหนึ่งนะ คือขาดไว้แท้ แจงแปงจางปางจางโปงจองโปง จิงปิงแจงแปงจิงปึง อู้ว้าวอู้ว้าว แจ่มอุ้ยแจ่มจริงๆ สวยจริงๆน้องสาว ขาวจริงๆนะน้อง มีเงินสักล้านเดี๋ยวพี่จะไปขอแต่ง โอ้ OMG โอ้ <laughs> ติดอะไรวะนะขวด อุ้ย สามตัวครับ สี่ตัว นี่ พอเรา ใส่ ไอ้หยังหมอแบตถึงหัวครับมาแต่ตี 4ครับ <laughs> ให้ตัวบอลลนเสีย มาแต่ตี 4ครับ มายามมองครับ กู้นี่แหละกู้ตะขัดนี่แหละบ้านอีสานเขาเอิ้นมองนะครับเนาะ คนภาคกลางเขาตะขัดตัว แต่ภาษาทางอ่านเขาเรียก ตะข่ายดักปลา ภาษาราชไอภาษาทางการครับ เวลาไปซื้อ เขาก็ดีครับ แถวบ้านเขาเอิ้นมองครับ
ลอง มาหมาโอ้
บ่หมานครับมื้อนี้บ่หมานปานใด บ่ค่อยหมาน ลมก็แฮงอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ เอ้า บ่หมานเด้อวะ ไก่ฟังโพด
บ่
ฮะ
น้องตัวนี้น้อง
นั่นติ ได้อยู่แล้วอะฮะ
น้อง
โตสองโต ปลายังว่าปลาไข่ลาม ปลาไผ่ลามปลาเพยเริ่ม <laughs> โอ้ยนั่นดิโอ้ยข้างล่างไหลตัวน่ะ อุ้ยจับจับ โอ้ ปลานี่ตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้ยแจ็คพอตครับ พี่น้อง งูติดเอาออกยากชำแหละเลยเฮ้ยสกิลคิวไอ้จี เฮ้ย งูติดครับตัวนี้พันเลยครับ ออกไม่ได้ครับ ต้องหั่นอย่างเดียว งูมันมากินปลา ใกล้ฝั่งเนี่ย ใกล้ๆฝั่งมันก็ไม่กินปลาครับปลาติดมองก็มากินน้ำมองแล้ว เบิดจ่อยครับท่านผู้ชมปากนี่ เฮ้ยมาได้ช่วงสุดท้ายครับ ช่วงใกล้ที่เบิดแล้วเนี่ย สี่ห้าตัว
ผมว่านั่น เห็นรถมาโอ้มนต์สิกลับกับบ่ว่าซั่น เห็นรถแล่นมานั่นนะมาทางนี้
โอ้ยปลากระชังครับปลาซีพี ปลานิลปลานิล
ทำยามฮ้อนแล้วบ่เหลือ
ปลาปึงครับ ติดจักเซนพอเนี่ย7 เซนบ่9 เซน เอาใส่ อู้ปลาอีตูครับ ตัวใหญ่อยู่ อุ้ย นี่ อุ้ย ว้าว เวว วิว วิว3 เซนบ่ค่อยได้ครับมื้อนี้ครับได้หน่อย แต่ว่าปลาตัวใหญ่มันตัวหนึงมันหนักเนาะครับเนาะ จำเลย ยังเหลียวได้พี่ต้องหัวพี่
น้องเก็บเงินก็ได้หลาย
อุ้ย สุดยอด เอาไปยังนี่ <laughs> ฮะ
ไป
อุ้ยว้าว หา6 โลได้อยู่ตรงนี้ บิ๊กเลย บิ๊กๆเลยครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยบิ๊กๆเลย อู้ว้าว ว้าวว้าว ปลาไปขายก่อนปลาไปขายก่อน อุ้ยสุดยอด อุ้ยสุดยอดจริงๆ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ ได้ปลานะแม่ตัวหนึ่งปลา
กัน
ปึ้งขังไว้อยู่เหือ ขังไว้อยู่ซี
จักโลจักโต
ตัวหนึ่ง
เออให้
ใหญ่บ่
ประมาณไม่ถึงโลหรอก
ก็โลก็บ่ถึงนี่นะ
ตัวนี้อุ้ยบักหอยบักหอยยังนี่แม่
หอยอันเชอรี่
แม่นบ่
เอ้ยมันหอยปังนะ
โอ้ หอยเชอรี่กินอยู่บ่เนี่ยเอามายัง
โอ้เชอรี่แต่เจ้าก็ก้อยดิ
ดิ
โอ้แซ่บอยู่เด้ลูก
ไม่ไง
หายาก
ตะกี้คือลายแท้
บ่ได้หา
เดี๋ยวนี้นกกินเบิดแล้ว
เพราะมันก็อยู่ในป่านั่นป่านี่ก็เห็นห้อย อันนี้อยู่ไข่อยู่ข้างๆ ว่ามันสิได้
พาบักบกครับท่านผู้ชมครับ แม่เราพาครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเลยครับไปแล้วครับท่านผู้ชม เมียว